เล่นดีเสมอตัว เล่นมั่วโดนจวกยับ นี่คือนิยามของนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก ในยุคที่สื่อสังคมออนไลน์มีเต็มไปหมด ใครอยากจะวิจารณ์ใคร หรือด่าใครก็ทำได้ง่ายๆ จึงมีหลายต่อหลายครั้ง ที่นักฟุตบอลตกเป็นเป้าโจมตีจากแฟนบอลยามที่ผลงานของทีมย่ำแย่ ความพ่ายแพ้มักตามมาด้วยเสียงวิจารณ์ และหนึ่งในตำแหน่งที่โดนเล่นงานมากที่สุดก็คือเซนเตอร์แบ็ก การอยู่เงียบๆ เฉยๆ ไม่มีประเด็นในโลกโซเชียลมีเดีย จึงน่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับนักเตะตำแหน่งนี้ นับตั้งแต่รูเบน ดิอาส ย้ายเข้าสู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัวมหาศาล อยู่ที่ 62.1 ล้านปอนด์ เมื่อปี 2020 เซนเตอร์แบ็กทีมชาติโปรตุเกส ได้สร้างอิทธิพลในแนวรับให้กับทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเป็นอย่างมาก ดิอาส ครองแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ทั้งสองฤดูกาลที่อยู่กับเดอะซิตี้เซนต์เขาเป็นหัวใจหลักในแนวรับมาโดยตลอด เช่นเดียวกับทีมชาติโปรตุเกส ความสำเร็จส่วนตัวดิอาส เขาคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลของพรีเมียร์ลีก นักเตะยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลของ FWA หรือสมาคมนักข่าว นักเตะยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลของสโมสร และติดทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกของ PFA หรือสมาคมนักฟุตบอลอาชีพ ทั้งหมดเกิดขึ้นในฤดูกาล 2020-2021 ในซีซั่นแรกที่เขามาถึง ปัจจุบัน กวาร์ดิโอลามีตัวเลือกตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กหลายต่อหลายคน แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าดิอาส คือเบอร์หนึ่งของทัพเรือใบสีฟ้าณตอนนี้ รูเบนไม่ได้เล่นแค่เกมของตัวเอง แต่เขายังเล่นเพื่อทุกคนด้วย เขามีความสามารถในการมองเห็นและแก้ปัญหาได้หลายอย่าง คาแรคเตอร์ของเขามีความสำคัญ ความเป็นผู้นำของเขาก็โดดเด่นแม้ไม่ได้ลงเล่น คุณน่าจะได้เห็นอิทธิพลก่อนเกม ช่วงพักครึ่ง หรือหลังจบเกมที่เขาไม่ได้ลงสนาม เขายังเป็นเหมือนกันตอนลงเล่น สิ่งนั้นทำให้เขาสมควรเป็นกัปตันทีม คาแรคเตอร์ของเขามีความสำคัญจริงๆ เรื่องการซ้อม เขามาถึงก่อน 2 ชั่วโมงและกลับหลัง 2 ชั่วโมง เขาใช้ชีวิต 24 ชั่วโมงอย่างมืออาชีพ ภาษากาย ท่าทางต่างๆ สิ่งเหล่านี้สำคัญมากในเกมฟุตบอล นับตั้งแต่วันแรก เขาเป็นคนคิดบวกเสมอ ทุกครั้งเขาจะลืมความผิดพลาดที่ทำก่อนหน้านี้ และคิดถึงจังหวะต่อไป สภาพจิตใจของเขาสุดยอด นั่นคือเหตุผลที่เขาเล่นเซนเตอร์แบ็กในทีมชั้นนำอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ กวาร์ดิโอลา ร่ายยาวถึงลูกทีมคนสำคัญ จนถึงตอนนี้เป็นเรื่องยากที่จะมีใครมาพรากดิอาสไปจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะสัญญาในปัจจุบันที่มีถึงปี 2026 น่าจะมีการเปลี่ยนสัญญาฉบับใหม่กันในไม่ช้านี้ และดิอาสที่ปัจจุบันอยู่ในวัย 25 ปี จะอยู่เป็นตำนานสโมสรเหมือนกับที่แวงซองกอมปานีที่เคยทำเอาไว้ แฟนๆแมนเชสเตอร์ซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ